จากระยะทางตรงเนี้ยศรีสัชนาลัย ยี่สิบสาม กิโลเมตร มันก็จะเป็นป่าอ้อยแล้ว อ่า แต่ว่าเส้นทางก็ยังดีอยู่เนาะน้องเนาะ
ถนนดีอยู่
เออถนนดีอยู่ แต่ว่าก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของรถแหละ เพราะว่ามันมี
ถนนแคบ
เออถนนมันแคบสองเลน เนี่ยแล้วก็ลักษณะของเส้นทางก็จะประมาณเนี้ย คือตรงไหลทางเนี่ยก็มีหญ้าคลุมละ น่าจะคล้ายๆกับที่ตอนที่เราไป วิวจะคล้ายๆกับ เฉลิมรัตนโกสินทร์นะ
แม่วะ แม่วะ
ไม่ไม่ว่ารกกว่านี้ <laughs> ไม่ว่ารกกว่านี้
หนูว่าเฉลิมเขาดีกว่านี้นะ
อ๋อเหรอไหลทางประมาณเนี้ยพี่ว่าเออครับประมาณก็ประมาณนั้นน่ะ เดี๋ยวอีกสิบ ยี่สิบสามกิโลอ่ะครับ ก็จะจะถึงอุทยานแล้วเดี๋ยวจะ ดูกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ ตามที่เขารีวิวมาหรือเปล่าแล้วคืนนี้เราก็จะนอนที่ นั่นแหละอุทยานแห่งชาตินี่แหละกางเต็นท์แล้วก็นอน ครับ ท้องฟ้าพอได้นะท้องฟ้าก็ ดู ดูดีอยู่นะท้องฟ้าใสนี่ อืมเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่อยู่ในเมืองเนี่ยท้องฟ้ามันจะออกหมองหมองหมอกหมอกหน่อย แต่ว่าอันนี้เนี่ยแบบ โอ้โห ตกใจลิ้นฟ้า
เพกา
ก็อ่านั่นแหละก็ก็เรียกลิ้นฟ้าเพกาเนี่ย
ทางนี้คนนิยมกินนะเขาไปย่างแล้วจิ้มน้ำพริกอ่ะ
โอ้ย ขมก็ขม <laughs> โอ้โห
ก็กินอ่ะไม่รู้อ่ะ เห็นไหมเมื่อกี้ในตลาดเขาก็ขาย
สารภาพ โอ้สารภาพเลยกินไม่ไหว เพกานะเออครับประมาณนั้นเดี๋ยวค่อยดูกัน คืออันนี้ เป็นภาพจากระยะ สองกิโลเมตรจากอุทยานแห่งชาติ
ไม่เขาบอกสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตรน่าจะเป็นที่ ประตูทางเข้าอ่ะ
ก็สองร้อยเมตรประตูทางเข้าไงก็ใช่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง ไปดูรีวิวมาเห็นไหม ลานกางเต็นท์เขาดีไหม
คุณมาถึงแล้ว
ไหนเดี๋ยวลงไปจัดการก่อน
เคลียร์ไปเคลียร์
อ่าจะรอโอ้นนป้ายอยู่นนอ๋อโบกโบกมีโบก
โบกเลยตรงนั้น <laughs> ออกมาสิคะ
อ่าเดี๋ยวพี่ลงไปก่อน
อืม
มีรถตามไหมเออ โอ้ที่ทำการมันอยู่ตรงไหนอะ เอาเอาเต็นท์มาเองครับ ตรงนี้เลยใช่ไหม แล้วแล้วเขาฮะ
ข้างบนจ้ะ
อ๋อข้างบนเขาปั๊มตราก็คือปั๊มตรงนี้ไหม
ที่นี่ได้เลยค่ะ
เอาเหรอ เดี๋ยวนะกี่บาทนะ
สองคนนะคะ
ครับสองคนนอนหนึ่งคืนนะครับ
หนึ่งร้อยสิบบาทเดี๋ยวค่าชำระค่าน อนคุณพี่ไปชำระด้านบนตรงอาคารหน้าเสาธงนะคะ
อ๋อได้ครับ ครับ ส่วนตรงนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทจ้า
หนึ่งร้อยสิบบาท
จ้า
แล้วแล้วข้างบนมีที่ปั๊มไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อมีมีเนาะ
ค่ะ ที่สำนักงานก็มีที่ศูนย์บริการก็มีค่ะ
อ๋อโอเคงั้นผมไปปั๊มข้างบนก็ได้ถูกไหมครับอ๋อโอเคได้ขอบคุณครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เอ๊ะเอ่อตัวน้ำตกเนี่ย
ค่ะ
เห็น Google บอกมันเดินเก้านาทีว่าไอ้น้ำไอ้น้ำตกสูงอ่ะ
เก้านาทีน่าจะเป็นน้ำตกตาดเดือนตรงเนี้ยค่ะ
<laughs> ไอ้ตาดนู้นน่ะ
แต่ทางนู้นไม่ไม่เก้าแล้วค่ะพี่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะจ้ะสี่จุดแปดค่ะ
เหรอ เหรอเออ ฮะ
สี่จุดแปดกิโล
โอ้เออผมก็ว่าอยู่
ไม่เอ่อน่าจะเป็นตาดเดือนนี่แหละพี่
แต่มันสูงมัน อ๋อมันแต่ไอ้นู่นมันตาดดาวนั้นใช่ไหมมันชื่อตาดดาวหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ ตาดดาวนี่ไปกลับไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โอ้ครับ
<laughs>
<laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ คนคะ หกคนนะ
อ๋อ ขนบานเลย ขนบานเลย
ทำไมคุณบาง
เออ <coughs> ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าเมื่อวานอ่ะ อุ้ยกางเต็นท์เป็นสองร้อยเลย เออ เจ้าหน้าที่บอกไงอุ้ยเมื่อวานมันกางเต็นท์เป็นสองร้อย
คิดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาวันนี้นี่พี่ลงมาสิบห้าคนสิบห้าคนแล้วนะ
เหรอ
อ่าใช่สิบห้าคันเนี่ยแสดงว่ามันต้องสามสิบอ่ะ
โอ้
อ่าประมาณนั้น
ขั้นต่ำเนาะ
ใช่ ส่วนเอ่อ ตาดดาวเราไปไม่ได้
ตัดเดือน
ตาดเดือนเราไปได้เราเราจะไปตาดเดือน เดี๋ยวเรากางเต็นท์เสร็จเราจะไปตาดเดือน ตาดดาวไปไม่ได้เพราะว่า ไปกลับเนี่ยสี่ชั่วโมง
อืม
เจ้าหน้าที่บอกอะ เออประมาณนั้นที่ว่านี่นี่นี่น้ำตกตาดเดือนนี่แต่มันจะอยู่แถวนี้แหละตาดเดือนอ่ะ
น้ำตกฝ่ามือ
อ๋อนี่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 ลงเล่นน้ำตรงเนี้ยได้ มีช้างด้วยนะ อ๋อไม่ใช่ก้อนหิน ตื่นเต้นไปหน่อยแต่เส้นทางเส้นทางได้นะ
อ่า ทางดีทางดีทางสวย
อ่า เออทางดีทาง
สวยอยู่สวยอยู่
เออแล้วก็ลานเนี่ย ลาน น่าจะสวยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดู
ฮะทำไมถึงฮิตล่ะไม่เห็น
โอ้ไม่ไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยอ่ะ
ไม่แต่ คนที่มาเนี่ยศรีสัชนาลัยนี่ดูลานดูลาน
ไหนคือลาน
ไม่รู้ว่าแถวนี้หรือเปล่าไม่รู้ก็มันลานลานอ่ะ
ลานกลางเต็นท์เอาเลี้ยวซ้ายเหรอ
เนี่ยเนี่ยลานกลางเต็นท์ ทางนี้เออแต่ว่าเราไปที่ไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเราไปที่ทำการก่อน
รับการ
เปล่าไปจ่ายตังค์เพราะยังไม่ได้เก็บตังค์ นี่ลานดูดินี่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 ลานนี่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 
เอาเอาเอาเขาผิดอ่ะ
เข้าผิดแล้วไปไปไปเข้าทางโน้นนะ
เขาไม่ได้
ออกกลับมาทางแล้วก็ขึ้น
เดี๋ยวก่อน
น่าจะมีทางเข้าทางออกแล้ว โอ้โหดูลานกลางเต็นท์นี่โอ้โห
ที่จอดรถ ก็คือจอดรถตรงนี้
นี่ไงเข้าทางนี้ ขนมย่าง แห้งดีเนาะ
แล้วจะใส่ซีอิ๊วอีกหน่อยนะให้เค็ม
น้ำปลาเลยครับ เนาะ เขาอาจจะต้องการรสชาติธรรมชาติหรือเปล่า แต่อร่อยอยู่นะกระดูกอ่ะ
กระปุกอร่อย
อืม
หมูแบบเขาทอดใหม่อ่ะ
อืม ไม่ได้ถูกมากเนาะ ต้มก็สุก ชาวบ้าน <laughs> ชาวบ้านเป็นไงบ้างชาวบ้านวันนี้นี่ อันนี้คือคนทำบ้าน
บ้านน้อยหลังนี้
อ่า นี่
มันเอารถมาก็จะนอนได้นุ่มๆ
อ่าดูดูนุ่มนวลหน่อยนี่แล้วก็ด้านหน้าของเราก็จะเป็น สายน้ำเป็น
มอเตอร์ไซค์ก็จะ
เออ
นอนแข็งๆ
ใช่อันนี้ก็เป็นลำธารนี่ด้านหน้าติดกับ ภูเขา อันเล็กนู่นฝั่งโน้นจะเป็นภูเขาอันใหญ่แล้วก็
ที่ล้าง
นี่อ้าว นะครับแล้วก็ด้านหน้าเรามีโต๊ะพกโต๊ะมาด้วยนะ พกเก้าอี้มาสองตัวนี่แล้วข้างใน
โต๊ะนี้บ้านก็ใช้
อ่าที่บ้านก็ใช้ที่นี่ก็ใช้แล้วก็ เต็นท์ก็เต็นท์โลตัสนี่แหละ เบาๆอ่าแล้วก็นอนกันสบายสบายเดียวเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยว พาไปวิ่งสำรวจ อ่าวิ่งสำรวจตัว อุทยาน นี่นะครับ อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยโอ้โห น่ามา เพราะว่าจากกรุงเทพเนี่ยมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ไกลเลยอะ เออแล้วแบบสถานที่อำนวยความสะดวกเนี่ยบาน อันนี้ที่ล้างของเนี่ยนะ ที่ล้างของมี เอ่อ ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำนี่เพียบ แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะมีห้องน้ำอีกเนี่ย แล้วก็แนวแนวตรงเนี้ยก็จะสามารถกางเต็นท์ยาวไปได้หมดนู่นจนถึงนู่น ตรงโน้นจะเป็นบ้านพักนะ ในลานนี้โอ้โหเนี่ยเพียบเลย สบายเดี๋ยวจะ วิ่ง จากบนเส้นทางเนี้ยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยววิ่งไปออก ที่น้ำตก เสร็จแล้วเดี๋ยววิ่งกลับจากน้ำตกแล้วก็กลับมาที่นี่นะเดี๋ยวถ้ามีจุดสนใจเดี๋ยวน่าจะถ่ายให้ดูครับผม นี่นะครับ ลานกางเต็นท์หนึ่ง แล้วก็วิวตรงนี้นี่โอ้โหนี่ ภูเขาอย่างดีอย่างสูง ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นลำธารทั้งหมดอ่ะ เนี่ยสามารถโอ้โห ลานกว้างขวางใหญ่โตโอลานแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกตรงโน้น เป็นลาน ล้าง นะ แล้วก็ ตรงนี้โอ้โหลาน ดูลานกางเต็นท์นี่ ยอดมาก นี่ต้นมะขาม อืม โอ้โห แล้วก็บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านพักของอุทยานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมีนกแต้วแต่เวท อีนกแต้วแต่เวท นกแต้วแต่เวทสองตัว จริงๆตอนแรก ตอนแรกเนี่ยกะ ตั้งใจว่าจะ เอ่อ วิ่งไปเฮ้ยไม่ใช่ เดินไป น้ำตกตาดดาว แต่ทีเนี้ยไอ้คือคือตอนวางแผนน่ะตั้งใจว่าจะไปแต่ทีเนี้ย ก็ ถามเจ้าหน้าที่แหละนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่า โอ้ไปกลับมันสี่ชั่วโมงนะครับเข้าไปตอนบ่ายไม่ได้เขาเขาปิดแหละ คือเลย เลยเที่ยงวันเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เข้าแหละ รัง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 กระรอกมั้ง อืม ครับ ทีนี้ก็เลย อ่ะ ก็ไม่ได้ไปเพราะนั้นถ้าหากว่าใครจะเข้าไปที่น้ำตกตาดดาวเนี่ยเขามันเป็นไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยก็ต้องนู่นแหละ ต้องแบบ <coughs> ต้องมาเช้าๆ ไปกลับ สี่ชั่วโมงอ่ะเจ้าหน้าที่ว่างั้นนะเออ ต้องเผื่อไว้นี่ร้านก็สวย นี่ นี่ อันนี้เป็นบ้านพักของอุทยานนะครับ แต่ไม่ได้ถามว่าราคาเขา เท่าไหร่นี่ หลังนี้ หลังนี้ หลังนึงนอนได้หลายคนนะ แล้วก็ นี่หลังนี้เขามีอยู่หกเจ็ดหลังเนี่ย นู่นยาวถึงนู่น สองหลังนั้นบรุ่มทุ่มใช่ไหมนะ สองหลังนั้นน่าจะไม่ใช่บ้านพักอะน่าจะเป็น ที่ เอ่อ ทำอะไรสักอย่าง โหวิ่งรอบนี้เอาเรื่องอยู่ โอ้ย โหสี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่สิบห้านาที โอ้ ยังเหลืออีกอืมอะไรสี่นาที สี่นาทีกว่า นี่หลังนี้ก็น่าอยู่นะนี่ เฮ้ย คือข้างหลังเนี่ยแบบ เหมือนจะติดต้นไทรหรือติดต้นอะไรสักอย่าง โอ้ อืมสวยงาม เนี่ยแล้วอากาศเย็นอยู่นะตอนนี้นะครับแล้ว <coughs> อากาศนี่โอ้โหนี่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  เจอมะกอก นี่ต้นมะกอกป่า ไม่รู้ป่าไม่ป่าแต่ต้นมะกอก นี่ลูกเต็มเลย นี่ ไปดูสิ ใต้โคลน โอ้ มีลูกหล่นบ้างไหมเนี่ยนี่นี่นี่ นี่เม็ดนะ กระรอกกิน เออ นี่ก็นี่เลยเอาไม่ใช่รังอะไรไม่รู้ นี่อ่านี่โอ้ นั่นลูกเต็มเลย โอ้ เปิดเปิด เปิดส้มตำ <laughs> เปิดร้านส้มตำได้เลยนี่นี่ นั้นคุณแต่แต่แวดไม่หลับไม่นอนละคุณ โอ้ อืม โอเคเลยนะครับ แล้วก็อันนั้นเป็นทางเข้ามานี่ทางเข้ามาอุทยาน แล้วดูทิวเขาซะก่อน โอ้โหยังแจ่มอันนี้ เวลาน่าจะหกโมงมั้ง ใกล้ละใกล้แบบ พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าโอ้โห นี่นะครับ เนี่ยมีลาน โมตึบ อ๋อบ่อนกอ่า บ่อนก ที่ทำการอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยแล้วมันก็มีตรงนู้นอีกนะที่เขากางเต็นท์น่ะเอ่ออันนี้เสียงปุ้งๆนี่ก็คือ เสียงสัญญาณ คือโทรศัพท์ ของ อันนี้เป็นของ ดี แท็ก โอ้โหเต็มเอียด ไม่ต้องห่วงเจ้าหน้าที่บอก True ก็เต็มเอียดนะ แต่ไม่ได้ถามของ เอ ไอ เอส ว่า เอ ไอ เอส เนี่ยแบบ แน่นหรือเปล่า โอ้ วิว สุดอะนี่ หลัง อืม แต่รู้สึกว่ามีริ้นตอมหัวนิดหน่อย เออ ไม่รู้ริ้นหรือนรก <laughs> ตอมหัว ไม่รู้ริ้นหรือนรกตอมหัวเออ วิวมันดี ครับ ลานกางเต็นท์นี่แบบโอ้โห แล้ววันนี้นะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนี่ยโอ้โหคนไม่มีเลย มีกางอยู่สามสี่เต็นท์ครับ แต่ตอนแรกนะ ตอนแรกเนี่ย คิดว่าเฮ้ย นี่เรียบร้อยคืนนี้คืนวันอาทิตย์เนี่ยไม่มีคนกางหรอก คือโดยปกติแล้วเนี่ยพอไปอุทยานแห่งชาติเนี่ย วันอาทิตย์เนี่ยมักจะไม่มีคนกาง โอ้แต่ที่เนี่ย มีกางอยู่นั้น สี่ห้าเต็นท์น่ะ โอ้แสดงว่าไม่ธรรมดา อืมและซึ่งจริงๆมันก็ไม่ธรรมดาแหละเพราะว่าวิวมันดี อืม ตรงนี้เป็นต้นไทรด้วย ถ้าลูกไทรสุกเนี่ยโอ้โหนกคงเต็มอ่ะ อืม บรรยากาศแจ่ม นี่โซนกลางเต็นท์ห้ามประกอบอาหารอันนี้ อันนี้ที่ทำการอุทยาน คือ เจ้าหน้าที่เพียบนะ คือหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่เยอะอยู่ คือในการดูแลคนที่มาเข้าพักเนี่ย คือ ไม่มีอะไรต้องต้องน่ากลัว เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย อยู่อยู่แถวนี้แหละ คือไม่ได้แบบเจ้าหน้าที่ไม่ได้ออกไปอยู่ข้างนอก แล้วก็ปล่อยให้นักท่องเที่ยวอยู่ข้างใน <laughs> นะเจ้าหน้าที่อยู่แถวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย หากมี เหตุอะไรจำเป็นขึ้นมา คงปวดท้องอ่ะปวดท้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องเราก็สามารถขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ได้ เนี่ย โอ้ตั้งแต่ปี ตั้งแต่พศสองห้าสิบเก้า นี่ ปีที่ตั้งขึ้นมานี่โอ้โหแล้ววิวตรงนี้ดูดิ ภูเขานี่แบบ <sighs> นี่ไงเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งเจ้าหน้าที่ หน่วยปฐมพยาบาลนะ เขามีอันนี้คือแผนที่ นี่ นู่น น้ำตกตาดดาวเนี่ย อันนี้เราอยู่น่าจะเราอยู่ตรงนี้ แล้วเดินมานี่น้ำตกตาดดาวเนี่ย น้ำตกตาดดาวสี่กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยไปกลับเนี่ยแปดกิโลเมตรแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โห เอาเรื่องคือหมายถึงว่าระยะทางเนี่ย ถ้านะครับห้ามไปน้ำตกหลังสิบสี่นาฬิกาเนี่ยก็ไม่เข้าละ เพราะว่า เข้าไปมันมืด ออกมาไม่ทัน ออกมาไม่ทันจะมีโอกาสเกิดว่ามันอันตรายนะ ก็ไกลอยู่โอ้แต่มันสวยแหละเพราะนั้นเนี่ย ถ้าจะเข้าต้องไปตอนเช้า อันนี้สี่สิบเจ็ดนาทีแล้วจะได้